สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผลงานดับบนล่างของเวียงพิงนะคะ แล้วก็ยังมีดับของกลุ่มรักกันพารวยตัวเจาะดับเลขล่างค่ะ ดับของอาจารย์อินทร์นะคะ ดับล่าง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันก่อนเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับหน่วยบนของเขาค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาดับหน่วยบนของเขาให้เลข 7 สลากออก 903 นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลข 3 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพให้เลข 5 ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างของเขานะคะ เป็นสูตรที่ชนแล้วดับค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ชนกันได้เลข 2 ก็คือให้ดับล่างเลข 2 นั่นเอง สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพให้เลข 2ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆของเขาก็ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับล่างทุกหลักของแอดมาลีกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างทุกหลักให้เลข 5 มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดมาลีให้เลข 6 แอดก็ขอบคุณของแอดมาลีด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของ @pimmy ค่ะ เรามาดูดับบนทุกหลักกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีมา ของเขาก็หลุดไป2งวดที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดนะคะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักให้เลข 5 สลากออก 903 ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของ @pimmy ให้เลข 3 ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ @pimmy อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังของเขาตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ยังไม่หลุดเลยสำหรับชุดดับล่างนะคะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับล่างทุกหลักของ @pimmy ให้เลข 1 สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ @pimmy ให้เลข 8 แอดก็ขอบคุณของ @pimmy ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขดับชุดเด็ดกันเลยค่ะ เรามาดูดับรางวัลที่ 1 หรือดับบนกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 2 มานะคะ ดับบนทุกหลัก สลากออก 903 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเลขดับชุดเด็ดให้เลข 1 ต่อมาจะเป็นเลขดับชุดเด็ดเหมือนกันค่ะ แต่เป็นดับเลขท้าย 2 ตัวหรือเลขล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 0 มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้ตัวเดิมก็คือเลข 0 แอดก็ขอบคุณของเลขดับชุดเด็ดด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดชวโรจน์แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 1 มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดชวโรจน์ให้เลข 0 ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะของเขาจะเป็นสูตรที่ 2 แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 0 มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดชวโรจน์ให้เลข 4 แอดก็ขอบคุณของแอดชวโรจน์ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นดับล่างทุกหลักของอาจารย์อินทร์เทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มา สลากออก 99 ก็ถือว่าผ่าน ผลงานสถิติย้อนหลังของเขาก็ผ่านมาติดต่อกัน 6 งวดติดแล้วนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของอาจารย์อินทร์เทวนครให้เลข 9 แอดก็ขอบคุณของอาจารย์อินทร์เทวนครด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของรามอินทรานะคะ เรามาดูดับ10บนกันก่อนนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มา สลากออก903นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10บนของรามอินทราให้เลข0ค่ะ ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มา สลากออก903หลักหน่วยออกเป็นเลข3ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของรามอินทราให้เลข6ต่อมาจะเป็นชุดดับล่างของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วดับ10ล่างให้เลข1มา สลากออก99นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างของรามอินทราให้เลข0ต่อมาจะเป็นดับหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มา สลากออก99หลักหน่วยออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของรามอินทราให้เลข0ค่ะ แอดก็ขอบคุณของรามอินทราด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของอาจารย์หนุ่มค่ะ ตัวเจาะเลขดับ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมานะคะ ดับบนให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก 03 ส่วนดับล่างอันนี้ให้มาก็ไม่ผ่านค่ะ สลากออก 99 ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เจาะดับบนของเขาก็จะให้ 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 ส่วนชุดดับล่างของเขาแนวทางงวดนี้จะให้ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ก็ FC ท่านใดที่ตามหาของอาจารย์หนุ่มอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับล่างของกลุ่มรักกันพารวยกันเลยนะคะเป็นตัวเจาะของเขา อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก99รวมกันได้เลข8ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ค่ะ ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดับหลักร้อยของมะแมราศีกันย์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข8มาสลากออก903หลักร้อยออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของมะแมราศีกันย์ให้เลข0แอดก็ขอบคุณของมะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการชุดข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ